สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็น มุมที่เอาไว้ เพาะกล้า ลงถุง บางทีเราไม่รู้จะปลูกตรงไหนหรือว่าเราเตรียมไว้ก่อนเนี่ยจะดีฮะ นี่เป็นมะละกอเห็นไหม นี่เพาะไว้เป็นฮอลแลนด์ เพาะเมล็ดไป2รุ่น นี่เพาะก่อน เริ่มโตละเห็นไหมฮะ ทีนี้รุ่นที่เพาะทีหลัง ก็กำลัง ออกนะครับ นี่ฮะแล้วก็ อันนี้เป็น ผักเชียงดาผักเชียงดาที่เพาะเมล็ด เนี่ย ผักเชียงดาเพาะเมล็ด เพราะมีแข็งแรงมากนะผักเชียงดาเนี่ยเพาะเมล็ดได้เนี่ยผมก็เพาะเมล็ดไว้ เพราะว่า ทำชาเบาหวานได้ คนเป็นเบาหวานเนี่ยมันลดน้ำตาล ในกระแสเลือดได้ เนี่ยครับ มุมนี้ ทีนี้ไม่ใช่คนใส่ถุงนะครับ เป็น ตัวช่วยแบ็คอย่าโดน เหยียบถุงนะมันก็ระวังมันไม่เหยียบกองดินที่ ทีนี้มุมนี้ภรรยาผมจะมานั่ง ถ้าเขาทำงานเสร็จทำอะไรเรียบร้อยดูทำกับข้าวเขาก็จะมานั่งใส่ถุงให้เนี่ยคุณสุธิพรนั่งใส่ถุงให้เนี่ยขอบคุณมาก <laughs> เขาก็สนุกไปกับเรา นี่พริก นี่ถาดเพาะที่เพาะไว้ฮะ เนี่ยครับถาดเพาะพวกมะเขือ นี่เป็นกะหล่ำกะเพราแดงเนี่ยเห็นไหมฮะ แล้วก็พริกหนุ่มเนี่ย ผ่านนี่200เนี่ย200ต้น200ต้นนะครับ ก็เนี่ย มีอะไรก็มาลงไว้อยากปลูกผมก็ไปฝากคนนู้นคนนี้บ้างเนี่ย เดี๋ยวหยิบไปฝากทีนี้เมล็ดไอ้ ที่มันขึ้นเนี่ยเมล็ดดอกไม้ สวยดีฮะ เขาเรียกพังพวยดอกพังพวย นะครับ ไอ้นี่ตำลึง ที่มัน นกเอาไปขี้แล้วเราก็มาใส่ถุงไว้ นะครับใส่ถุงไว้ ทีนี้ก็ กล้าที่แยกลองมาใส่ถุงดูจริงๆแล้วเนี่ย ถุงประมาณนี้ฮะ ใส่แล้วปลูกได้เลยพวกมะเขือพวกพริกเนี่ยบ้านใครนะ ไม่ต้องถ้าไม่มีพื้นที่อ่ะใส่ถุงแค่นี้ถุงดำเนี่ยง่ายสะดวกดูแลง่าย เอาผักชีหว่านเดี๋ยวผมจะลองใส่ถุงให้ดูนะครับพวกผักชีพวกอะไรใส่ถุงไว้เงี้ย ไว้หว่านเอาไว้กินได้แต่ละบ้านน่ะผมว่า เดินออกมานั่งกินกาแฟ นั่งเดินเดินเล่นหยิบเอาดูต้นไม้ที่เราปลูกในถุงรดน้ำมันหน่อยก็โอเคครับ เพลิดเพลินไป เพลิดเพลินไป